ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ ที่ช่อง Story ดีๆ พันนี Channel นะคะ วันนี้มาเจอกันเหมือนเดิมนะคะ เจอกันเหมือนเดิมนะคะ วันนี้นะคะ ทักทายทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe กดติดตามด้วยนะคะ ถ้าถูกใจคลิปนี้นะคะ เชอร์รี่เราสุกเยอะเลยอะ เชอร์รี่มีแต่ลูกสวยๆเลยนะคะ เก็บเชอร์รี่กันนะคะวันนี้ ลูกสวยๆเลยค่ะ แดงเต็มต้นเลยวันนี้ เชอร์รี่มีแต่ลูกสวยๆ รถผ่านไปผ่านมา มันสุกไม่มีใครกินน่ะ มีแต่ลูกสวยๆเลย ไปค่ะ วันนี้เดินเล่นกับลูกๆนะคะ พาคุณอังเปาเดินเล่นค่ะ วันนี้ อังเปาครับ อังเปาครับ สวัสดีครับเร็ว อังเปา สวัสดีครับเร็ว หืม เยอะเลยอ่ะ โห อันนี้สวยมาก สวยมากค่ะ สีงามค่ะ วันนี้ก็พามาชมบรรยากาศ พระอาทิตย์ตกดินเหมือนเดิมนะคะ เหมือนกับทุกวันนะคะ มาชมธรรมชาติรอบๆบ้านเรานะคะ วันนี้พระอาทิตย์ตกดินสวยงามมากๆค่ะ บรรยากาศสวยมากเลย สวยมากเลยจ้า มาชมบรรยากาศธรรมชาติเหมือนเดิมเหมือนทุกวันนะคะ ที่ช่อง Story ดีๆ พันนี Channel นะคะ พาชมทุ่งนาเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ อ้าว ไอ้ดำมาจากไหนอีกน่ะ ดำดำ มาอีกแล้ว บรรยากาศดีมากวันนี้ พระอาทิตย์ตกดินสวยๆ มาแล้วดำดำ ดำดำร้องทำไมลูก ดำดำอ่างเปาอันนี้อ่างเปานะคะ คุณอ่างเปาสวัสดีครับสวัสดีครับ ผมชื่ออ่างเปา อันนั้นล่ะสวัสดีครับผมชื่อดำดำอ่างเปาไม่จุ๊บแม่ ไม่เอาห่วงแม่ละอ่างเปา เห็นแม่เล่นกับดำดำไม่เอาแล้วห่วงแม่แล้วทีนี้ แมวน้อยของเรานานๆนะคะตัวนี้จะกลับมาบ้านนะคะเป็นตัวผู้ตัวผู้มีตัวเดียวนี่แหละค่ะ แต่เขาก็กลับมาอยู่นะอายุแอมเมียวเมียวเมียว ดำดำ ดำดำเปาเปา ไม่เอาครับเปาเปา อ่างเปาก็เริ่มเป็นเหมือนถุงเงินแล้วนะเนี่ยพอถุงเงินไม่อยู่อ่างเปาก็เป็นเหมือนถุงเงินแล้วแม่คุยกับใครไม่ได้เลยขี้ห่วงแม่อีกแล้ว ขี้ห่วงแม่อีกแล้วดูพระอาทิตย์ตกดินค่ะเป็นเวลาที่ สวยงามมากนะคะ ไปเราไปเดินเล่นตรงถนนหน้าบ้านสิ บรรยากาศดีๆอย่างนี้ มะม่วงนะคะมะม่วงมะม่วงสามฤดูนะคะโชคอนันต์ค่ะ อะไรนกนกกลับบ้านนอนเหรอ อันนี้จะเป็นน้ำดอกไม้นะคะมะม่วงน้ำดอกไม้ เมื่อก่อนมีลูกอยู่ตรงนี้เยอะอยู่นะคะแต่ว่ารถผ่านไปผ่านมาก็ทำให้มันร่วงหมดนะคะ ร่วงหล่นหมดเลย ช่วงเวลาพลบค่ำนะคะนก ก็จะเข้าบ้าน เดินออกกำลังกายชมบรรยากาศบ้านเรานะคะสูดอากาศ บริสุทธิ์ มะละกอมะละกอลูกเรียวยาว มะละกอเกิดเองนะคะเนี่ย มะละกอเกิด เสียงอะไรเสียงนก เสียงนกอยู่ตามบ้าน วันนี้นะคะชมพระอาทิตย์ตกดินค่ะบรรยากาศดีมากค่ะ รับพลังธรรมชาตินะคะธรรมชาติบำบัดกันเหมือนเดิมเหมือนทุกวันนะคะที่ช่องสตอรี่ดีๆพันนีชาแนลค่ะมาเลยค่ะเดินไม่ได้ลูกๆก็เดินตามนะคะคุณอาเปาถ้าเดินมากับแม่ตรงนี้ถนนนะลูก ถนนนะคะบรรยากาศหน้าบ้านถนนหน้าบ้านก็อากาศดีๆ ชมด้านหลังนะคะชมพระอาทิตย์ตกดินเป็นบรรยากาศที่ กำลังดีเลยค่ะช่วงเวลานี้นะคะ เนี่ยค่ะพระอาทิตย์กำลังตกดิน เป็นบรรยากาศสวยๆ ช่วงนี้บรรยากาศสวยมาก สวยงามมาก สวยไหมคะทุกคน สวยไหมคะ มาค่ะ มาชมธรรมชาติด้วยกันนะคะ วันนี้นะคะ รถผ่านไปผ่านมาที่หน้าบ้านเราเอง แล้วก็บรรยากาศดีๆนะคะ อันนี้ก็บรรยากาศในบ้านเรานะคะ ตรงลงไป ล้อมรอบไปด้วยทุ่งข้าวนะคะ หน้าบ้านก็เป็นทุ่งนานะคะ บรรยากาศดีๆ ดีมากๆเลยค่ะ ดูนะคะ ให้ดูนะคะ บรรยากาศ วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสนะคะ ท้องฟ้าสดใสมาก สวยงามมากๆเลยนะคะ บรรยากาศหน้าบ้านเรานะคะ พระอาทิตย์กำลังตกดินเป็นแสงที่สวยงามมากๆอาเปาหนูอย่าออกไปข้างนอกนะลูก อย่าออกไปนะครับ บรรยากาศสวยจริงๆค่ะ สวยจริงๆค่ะ สวยงามมากๆนะคะ ไปกันค่ะ วันนี้กับบรรยากาศสวยๆนะคะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะ พามาชมบรรยากาศสวยๆเหมือนกับทุกวันนะคะ เข้ามาทักทายเพื่อให้ไม่ลืมกันนะคะ ฝากกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ กดติดตามด้วยนะคะ ใครถูกใจคลิปนี้นะคะก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ฝากกดติดตามช่อง Story ดีๆพันนี Channel ด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ